ล่าวเกิดขึ้นจริงไหมตอนแรกผมก็งงนะพวกสามนิ้วมันเอาเรื่องไหนมาสมศักดิ์มันเอามาจากไหนอ๋อ เอามาจากไอ้นี่ไอ้พวกนี้เอง สร้างข่าวลือ สร้างกลุ่มขึ้นมาลือกันใหญ่ลือเรื่องเจ้าสนุกสนาน นะครับ เรื่องของความขัดแย้งไอ้พวกนี้มันรู้ได้ไง มันรู้มาจากไหนว่าเขาขัดแย้งกันนะพูดถึงมันเป็นเรื่องที่คุณเป็นใครอยู่ต่างประเทศอ่ะหนีอยู่ต่างประเทศกันเนี่ย ทำคลิปวิดีโอขึ้นมา สร้างข่าวลือขึ้นมา ว่าเข้าสู่กระบวนการหลบหนีหายไปไหนนะเกิดความขัดแย้ง คือตั้งข้อสงสัยในเชิงลบก่อนหน้านั้น ก็มีการปล่อยข่าวเมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็น ข่าวลือการสร้างข่าวปลอมในโซเชียลมีเดีย เรื่องของเจ้าคุณสินีนาถนะฮะโดยมีการกล่าวอ้างว่าในหลวงห้ามเข้าเยี่ยมพระองค์ภา
เมื่อ 15 วันก่อน พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประชวรพระอาการหนัก ต้องเข้ารักษาด่วนที่โรงพยาบาลจุฬา พระบรมวงศานุวงศ์และองคมนตรีทุกพระองค์ เข้าเฝ้าและทรงอวยพรให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงหายป่วยโดยเร็ว มีเพียงท่านเจ้าคุณพระสินีนาถเท่านั้นที่ไม่ได้มาและไม่มีกิจกรรมถวายพระพรส่งถึงพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เท่าที่ทราบท่านเจ้าคุณพระสินีนาถได้แสดงทัศนะต่อในหลวง เจ้าคุณพระสินีนาถทูลเกล้า รัชกาลที่ 10 อนุญาตให้กลับจากเยอรมนีตรงไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อเข้าเฝ้าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา แต่รัชกาลที่ 10 ทรงปฏิเสธคำขอนี้อย่างไม่ไยดี ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงรับสั่งว่าการปรากฏตัวของเจ้าคุณพระสินีนาถในครั้งนี้ จะทำให้คนไทยเข้าใจผิด ในหลวงทรงโปรดให้เจ้าคุณพระสินีนาถไปถวายพระพรพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ณ เยอรมนี โดยไม่ได้ประกาศออกสื่อ เจ้าคุณพระสินีนาถถูกกล่าวหาว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อกษัตริย์ และมีการกระทำหลายอย่างที่ขัดต่อพระราชโองการของพระนางเจ้าสุทิดา เนื่องจากความ
ตอบคอมเมนต์คุณมึงท่านนี้นะคะเขาถามว่าอีลิม มึงรักประเทศจริงเหรอ ขึ้นมึงกู งั้นมึงกูเลยแล้วกันนะ มึงถามกูเองนะเดี๋ยวกูไล่เป็นข้อๆเลยนะณตอนเนี้ยสถานการณ์บ้านเมืองแบบเนี้ย มึงว่าใครทำลาย นะ ในม็อบอะม็อบใครม็อบพวกมึงใช่ไหม เผาโน่นเผานี่เผานั่นหลิมทำอะไรหลิมเฉย หลิมไม่ออกไป หลิมกลัวโควิดนะกูไล่มาแค่ช่วงโควิดเนี่ยนะ ก็ไม่ออกไปนะพวกมึงออกไปพวกมึงก็เป็นตัวแพร่เชื้อ นึกออกไหม ไล่มาอีกสถานการณ์ประชุมเอเปกหลิมทำอะไรหลิมนั่งเป็นขวัญและกำลังใจให้คณะรัฐบาลที่จัดงานนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีถูกไหมพวกมึงทำอะไรพวกมึงม็อบเพื่อที่จะให้หน้าตาประเทศเนี่ยเสียหาย นะประเทศชาติอับอายนี่คือเจตนาของมึงถูกไหมและเรื่องอะไรอีกเรื่องเลือกตั้ง พวกมึงก็ให้ร้ายทุกอย่างว่า เลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องมี อย่างนั้นอย่างนี้อะไรของพวกมึงทั้งหมดอ่ะกูสาธยายไม่หมดหรอกนะหลิมทำอะไรหลิมรอเวลาที่จะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง แล้วหลิมทำอะไรหลิมตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการสนับสนุนมาตรา112พวกมึงทำอะไร พวกมึงจับจ้วงพวกมึงแซะพวกมึงคิดแก้ไข นะสถานการณ์ทั่วโลกเป็นยังไงลิมเป็นยังไงลิมอดทนทำความเข้าใจอดทนและก็อยู่กับมันให้ได้นะลิมก็ไม่ได้หน้ามืดตามัวกับการทำงานของรัฐบาลทั้งทุกอย่างมีดีมีเสียในการทำงานนั่นคือคนที่เขาทำงานย่อมมีผิดพลาดแล้วก็ถูกพวกมึงทำไงพวกมึงคอยแต่จะช้อนสิ่งที่มันผิดพลาดแล้วก็มาโจมตีนะ3 นาทีกูเล่าเรื่องที่พวกมึงทำอ่ะไม่หมดหรอกแล้วก็ความที่ลิมอยู่เป็นขวัญและกำลังใจให้ประเทศชาติก็เล่าไม่หมดเหมือนกันเอาพอแค่นี้นะกรุบกริบ <laughs> เรียกกูอีลิม
ในเชิงปรากฏการณ์นะก็ปรากฏว่าเพจเจ้าเดิมนะ YouTube นะได้มีการปล่อยข่าวในโซเชียลมีเดียคนไปดูเยอะมาก นะฮะแล้วก็พยายามก็เรียกว่าสร้างข่าวปลอมขึ้นมา สร้างความขุ่นเคืองมองถึงความขัดแย้ง ในราชวงศ์ของไทย นะครับโดยอ้างว่าเจ้าคุณสินีนาถเนี่ยจะไปเยี่ยมพระองค์ภาจะเดินทางมาจากเยอรมนีมาเยี่ยมพระองค์ภาแต่ปรากฏว่า นะครับในหลวงห้ามเข้าไป ยังปล่อยข่าวนะครับที่เป็นเท็จนะครับบอกว่าเจ้าคุณสินีนาถเนี่ยทำเกินหน้าเกินตา นะครับสมเด็จพระราชินีก็เลยทำให้ตอนนี้ก็เลยถูกลดบทบาทแล้วก็ไม่ได้เข้าไปเยี่ยม นะครับพระองค์ภาที่ยังคงทรงพระประชวรอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา ในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจริงไหมตอนแรกผมก็งงนะพวกสามนิ้วมันเอาเรื่องไหนมาสมศักดิ์มันเอามาจากไหนอ๋อ เอามาจากไอ้นี่ไอ้พวกนี้เอง สร้างข่าวลือ สร้างกลุ่มขึ้นมาลือกันใหญ่ลือเรื่องเจ้าสนุกสนาน นะครับเรื่องของความขัดแย้งไอ้พวกนี้มันรู้ได้ไง มันรู้มาจากไหนว่าเขาขัดแย้งกันนะพูดถึงมันเป็นเรื่องที่คุณเป็นใครอยู่ต่างประเทศอ่ะหนีอยู่ต่างประเทศกันเนี่ย ทำคลิปวิดีโอขึ้นมา สร้างข่าวลือขึ้นมา ว่าเข้าสู่กระบวนการหลบหนีหายไปไหนนะเกิดความขัดแย้ง คือตั้งข้อสงสัยในเชิงลบก่อนหน้านั้น ก็มีการปล่อยข่าวเมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว บอกว่าเจ้าคุณสินีนาถโดยใช้วาทกรรมว่าสาวน่าน ตายไปแล้ว นะฮะปล่อยข่าวว่าถูกสังหารไปเรียบร้อยแล้วถูกขังในคุกบ้าง คนปล่อยข่าวคือสมศักดิ์เจียมธีรสกุล และกลุ่มคนเสื้อแดงทั้งหลายที่ปล่อยข่าว ตอนหลายคนพวกนี้ก็ทะเลาะกันเอง นะครับสุดท้ายคนพวกนี้กลับกลายเป็นไอ้พวกสามนิ้วไอ้ม็อบสามนิ้วไอ้พวกเสื้อส้ม ผมนึกเรียนหุ้นส่วนนะ อย่าไปเชื่อข่าวลือ อย่าไปเชื่อข่าวปลอม นะครับที่เกิดขึ้น ไอ้คนเหล่านี้เนี่ยตอนแรกก็มีคนมาตั้งคำถามโดยเฉพาะในส่วนภาคอีสานมาถามจริงหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ รู้ได้ไงคำถามแรกรู้ได้ไงไปนอนอยู่ใต้เตียงเหรอ นะฮะอ้างเรื่องนั้นอ้างเรื่องนี้ ตั้งข้อสังเกตนั่นตั้งข้อสังเกตนี้ นะครับหลักเหล่านี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ย เป็นหลักการเปลี่ยนแปลงการปกครอง วางชุดความคิดที่เรียกว่า liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจไปเองนะว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับแล้วก็เอาไปลือ แล้วก็เอาไปพูดคนที่เอาไปลือคนที่เอาไปพูด ต้องการที่จะพูดเรื่องเหล่านี้เพื่อที่จะบอกคนอื่นว่าฉันรู้มากกว่าคนอื่นรู้ข้างในวังเลย นะครับสิ่งเหล่านี้ เป็นข้อเท็จจริงที่ผมเรียนหุ้นส่วนว่าราชวงศ์จักรีไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกัน นะครับและ การดำรงคงอยู่ของประเทศโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงหลักเนี่ยอยู่ที่ symbolic หรือสัญลักษณ์ นะครับไอ้พวกที่ปล่อยข่าวสร้างข่าวลือขึ้นมา มีเจตนารมณ์เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเปลี่ยนทำไมทราบไหมฮะให้พวกเขาแหละ เข้ามามีอำนาจในการปกครองสูงสุด เป็นประมุขของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดี ไม่ว่า จะเป็น คอมมิวนิสต์หรือเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ กลุ่มขบวนการเหล่านี้ใช้หลักแบบนี้โดยใช้ New Media หรือสื่อใหม่เป็นเครื่องมือ นะครับสื่อใหม่เข้ามามีอิทธิพลกับประชาชนสูง นะครับผู้ที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องร่วมกันนะนำเสนอข้อมูลและข้อเท็จจริงนะครับวิธีถามง่ายๆวิธีตอบไม่ง่ายเลย นะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถามว่ารู้ได้ไงเอามาจากไหนไปนอนใต้เตียงหรือเปล่า นะครับสิ่งเหล่านี้ วิธีการเอาชนะคือใช้หลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาทรงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ